สวัสดีชาวนักช้อปออนไลน์ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในคลิปนี้นะฮะก็คือจะมานะครับแนะนำนะครับมือถือของค่าย Infinix กันบ้างนะครับ โดยตัวที่ผมได้หยิบยกมานี้นะครับจะเป็นตัว Infinix Hot ห้าสิบ Pro บวกนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกัน อ่าพอสมควรอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นมือถือนะครับที่เขาก็ได้เปิดตัวมาแล้วแหละนะครับสำหรับตัวมือถือตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนใน Infinix Hot ห้าสิบ ซีรีส์รุ่นใหม่เนี่ยตัวนี้มันจะเป็น Infinix Hot ห้าสิบ Pro บวกครับที่มาพร้อมกับอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะแบบเป็นความโค้งอะนะฮะทั้งหน้าจอแสดงผลที่เป็นแบบโค้ง Panel AMOLED กว้าง หกจุดแปด นิ้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีค่า refresh rate ในที่อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยนะครับจะมีการปกป้องด้วยกระจก Gorilla Glass นะฮะแล้วก็ไอ้ในตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันบางนะฮะค่อนข้างที่จะบางอยู่ที่ หกจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับก็คือเป็นสมาร์ทโฟนที่ จอโค้งแล้วก็บางที่สุดในงบประมาณ หกพัน ต้นๆนั่นเองนะครับ อ่ะนะในส่วนของตัวนี้นะครับก็เป็นมือถือที่ว่าจะใช้งานโดยทั่วไปก็ดีเยี่ยมหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของตัว Infinix Hot ห้าสิบ Pro บวกตอนนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่ เปิดขายแล้วนะฮะมีช่องทางการสั่งซื้อทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Shopee Lazada ก็มีให้เลือกซื้อแล้วนะครับโดยสเปค ผมจะบอกสเปคคร่าวๆนะครับในเรื่องของตัว Infinix Hot ห้าสิบ Pro ตัวนี้นะครับจอภาพเนี่ยนะครับจะเป็นจอขนาด หกจุดแปด นิ้วเป็นจอ AMOLED นะครับความละเอียดเนี่ยครับเป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ ค่าความสว่างสูงสุดเนี่ยคือเขาไม่ได้ระบุมานะเออแล้วก็ในส่วนของค่า refresh rate เนี่ยนะครับก็ให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับรองรับเอ่อขออภัยครับรองรับ Always on Display นะครับเป็นการสัมผัสนะขณะนิ้วเปียกได้นะครับมีชิปเซ็ตนะครับเป็น MediaTek Helio จี หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับหกนาโนเมตร จี พี ยู นะครับเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี ทู นะครับ แรม แปด ส่วน ROM เนี่ยมีสองขนาดก็คือ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ กล้องหลังนะครับจะเป็นกล้อง ความคมชัดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ เลนส์วาย ขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับเป็น หนึ่งต่อสองจุดเจ็ดหก นะครับ auto focus นั่นเองนะครับ ในส่วนของกล้องอื่นๆเนี่ยเขายังไม่ได้แจ้งมาให้ทราบนักนะฮะ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยนะครับก็จะขนาดอยู่ที่ความคมชัด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสงเนี่ยนะครับเป็น เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ ระบบเสียงนะครับปรับแต่งโดย เจ บี แอล นะฮะเป็นลำโพงคู่นะครับ เจ บี แอล นะครับรองรับ เอฟ เอ็ม Radio ด้วย แบตเตอรี่ก็ตามที่บอกไปข้างต้นอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์นะครับ เครือข่ายนะครับแจ้งเป็น สี่จี นะครับ มี Wi-Fi มี Bluetooth นะครับ มี เอ็น เอฟ ซี ให้ พอร์ตเนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ โอ ที จี นะครับ มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วย เออ เจ๋งดีนะครับ มีซิมรองรับ สอง ซิมนะครับ เป็น Nano SIM นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ สแกนนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ ความทนทานตัวนี้มีกันน้ำกันฝุ่นให้นะครับ เป็น ไอ พี ห้าสี่ ระบบปฏิบัติการ เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่จุดห้า บน Android สิบสี่ นะครับ ขนาดเนี่ยนะครับก็มีความบางนะฮะ หกจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอื่นๆยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ แต่ก็คือเนื้อหาที่ผมหยิบยกมาจากเว็บไซต์ที่ผมหยิบยกมาเนี่ยข้อมูลอาจจะไม่ครบผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยชาวนักช็อปออนไลน์ผู้ชมทุกท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็มีสมาชิกหลายๆคนนะครับที่มีการซื้อนะครับได้เอาไปทดลองใช้แล้วเขามีการ feedback กลับมาหรือผลตอบกลับมาค่อนข้างดี เพราะว่าเป็นมือถือที่ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามเนาะจอโค้งแล้วก็บางมากๆนะฮะถ้าเกิดใครชอบในส่วนของจอโค้งแล้วก็แบบว่า ไม่ได้แบบโค้งขนาดนะแบบเป็นโค้งมนนะครับและมีขนาดที่ความบางอย่างเงี้ยนะก็ตัว Infinix ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับโดยราคาที่ผมจะหยิบยกมาให้ทุกท่านสำหรับการสั่งซื้อเนี่ยนะฮะก็จะเป็นจากเอ่อเว็บไซต์หรือทางช่องทางของ Infinix Thailand เลยนะครับ Thailand เลยนะครับที่จะหยิบยกมาให้นะครับก็ใครที่สั่งซื้อนะครับเขาก็จะมีการเคลมประกันให้มีของแถมให้นะครับก็สามารถกดไปดูที่ลิงก์ช่องใต้คำแนะนำแล้วก็ช่องคอมเมนต์เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้ในราคา หกพัน ต้นๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้มือถือใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในหลายๆด้านนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผมเนาะผมก็มีหน้าที่มาชี้แนะแนวทางนะครับแนะนำกับเทรนด์ที่กำลังเป็นกระแสนิยมในตอนนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดข้อมูลอะไรตกหล่นอย่างไรหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยชาวนักช็อปออนไลน์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสามารถติชมกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับรับฟังความคิดเห็นทุกอย่างครับ โอเคครับก็ในส่วนของเนื้อหาการแนะนำคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าถ้าเกิดมีสินค้าอะไรใหม่ๆกำลังเป็นที่ต้องตาใจหรือใครๆหลายๆคนได้สอบถามเข้ามาก็จะรีบมารีวิวหรือทำคลิปแนะนำมอบความรู้ให้กับทุกๆท่านได้ทราบกันทันทีนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้สวัสดี